สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับ Ninalikhe เช่นเคยนะ ต่อจาก part ที่แล้วเลยเนาะ เมื่อ part ที่แล้วนี้น้ำในถังมันร่วงนะคะ ตอนนี้ลอร่าก็ต้องไปต่อเลยฮึบ วิ่ง อุ้ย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  อุ้ยโอ้โหเร็วเร็วลอร่าเร็วเร็วเอ้ยโอ้โหรอดไหมเลื่อนอีกโอ้โห โอเคต้องไปต่อเลยวิ่งลอร่า อุ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง กระโดดโอ้โห โอ้ยเกือบ ตายละ โอ้ยรอด ถึงแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยรูปปั้น เป็นรูปปั้นของโพเฟสนะ ที่บอกว่าสามารถเป็นอมตะดูจากสิ่งที่เขาถือ
Und das zeigt den Exodus seines Volkes aus der Wüste von Syrien.
นี่ มันภาพรวม ของคนที่ติดตามโพเฟส ได้เดินทางไปยังทะเลได้เดิน
Sie siedelten in einem verborgenen Tal
ทางไปยัง ทะเลสาบซีเรีย
und bauten eine große Stadt.
พวกเขาได้ ผ่านทางที่ หุบเขาผุพัง เราได้สร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่
Kitesh.
นี่มันเป็นภาพ
Zum Schutze der Stadt und des Volkes
รวมของพวกคน ที่ติดตามโพเฟส ได้ เดินทางไปยังทะเลสาบซีเรีย
stellte der Prophet eine Armee von Kriegern auf.
พ วกเขาได้ผ่านทางที่หุบเขา ผุพัง
Aber was ist hierauf zu sehen?
แล้วได้ สร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่ ดูจากภาพ พวกเขาได้ปกป้องเมืองคีเทสนี่
Sie halten da nicht die göttliche Quelle, etwas anderes, etwas anderes, aber was?
ด้วยพวก ทหารที่โพเฟสสร้าง ขึ้น แต่แล้วอะไรเนี่ยภาพที่ เห็น
Und seine Krieger schmiedeten für ihn
นั่นมันเหมือน ไม่ใช่ โลหะวัตถุชุบชีวิตนี่
einen Atlas,
มันเป็น ภาพอื่น
auf dass der Prophet stets seine Stadt kenne und seine Geheimnisse.
มันเป็นอะไรนะ พวกนักรบสร้างโพเฟสคงรู้ทุกอย่าง ความลับในเมือง
Eine Karte der Stadt.
ของเขา หรือเขามีแผนที่ของ เมือง
Vielleicht zeigt sie den Weg zur göttlichen Quelle.
ที่ สามารถเชื่อมโยงไปหาวัตถุโบราณนั่น โอเคเราไปต่อเลยเนาะ โหซับซ้อนมากอะ่ะ เราต้องไปหาแผนที่ในเมืองคีเทสนะคะ ไปการเดินทางของเรายังอีกไกลนะลอร่าสู้ๆ ผู้หญิงตัวคนเดียว เอ้ยใจเย็นลอร่าใจเย็น โหโหนอุ้ยกระโดดอือหือ อย่าบอกว่าต้องว่ายน้ำอ่ะ <laughs> จริงดิ โอ้โหอ่ะโอเคว่ายก็ว่าย เออขวาขวาขวาอุ๊บอุ๊บอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยหน้าเริ่มมืดแล้วเอ้ยแดงแล้วอ่ะขึ้นขึ้น ขึ้น
Es ist ein Wunder, dass das hier alles noch steht.
อุ้ย อุ้ยโอ้โหเทาเลย อืม อย่าบอกนะว่ายังไม่ถึง ไม่ เราล่ะเดี๋ยวรอให้หน้าหายแดงก่อน โอ้ย คือต้องดำอีกใช่ไหมเนี่ย โอเค หนึ่ง สอง อือ ไปต่อเลย อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห อุ้ย อุ้ย ขึ้น โอ้โห รอดแฮะ โห หน้าแดง เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แดงมาก เป็นสีชมพูเลยนะ โอเค อุ้ย หวังว่าคงไม่เจอหมีนะ หรือไม่ก็เสืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา นี่ที่ไหนวะเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา โอเค เมืองสวยเดีย หมีจ๋าอย่ามานะ คือเอ้ย เราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ป่ะ เดี๋ยว อ๋อ มีกระสุน โอเค แล้วมีอะไรอีก อุ้ย ธนู เดี๋ยวก่อน ยิงแป๊บหนึ่ง แล้วก็มันเต็มใช่ไหม ก็ต้องยิงออกไปเนาะ แล้วจะเก็บได้ โอเค เตรียมพร้อมเผื่อเจออะไรที่รับไม่ได้อะไรเงี้ย เอ้ย โอเค เราต้องไปข้างบนนะคะ ฮึบ ขึ้น ขวา ซ้าย โอ้โห ข้างล่างเป็นอะไรอะ โดดดีมะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อน อ่า มีเชือกโหนไปข้างล่างเนาะ โอเค เรามาไปข้างล่างกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนดูเมืองแป๊บ โอเค โอ้เย้ เอ้ย อุ้ย อย่าบอกนะมีไอ้เข้อะ ไม่เอา ที่ไหนเนี่ย อุ้ย หยุดอยู่นั่นนะ
Bleib sofort stehen!
ใจเย็น ใจเย็น ฉันไม่ใช่พวกไทรนิตี้นะ
Ganz ruhig.
ทำไมพวกเราต้องเชื่อด้วยล่ะ
Trinity. Warum sollten wir dir glauben?
ฉันมา กับคนพวกของคุณนะ เขา ชื่อเจคอบ
Ich bin mit einem von euch geflohen. Der Mann hieß Jacob.
แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ เรามาด้วยกันหลังจากหุบเขา
Wo ist er jetzt?
ถล่ม
Wir waren zusammen, wurden aber in den Minen getrennt.
เราต้องแยกทาง กันเธอฆ่าเขานะสิ ฉันเปล่านะ ไม่ได้ฆ่า
Nein! Nein, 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 nein!
เจคอบไม่มีทางเป็นเพื่อนคนที่ ไม่รู้จัก
Jacob würde niemals einer Fremden trauen.
ขอร้องฟังนะ ฉัน ไม่ใช่ศัตรูของพวกคุณนะ
Bitte, hört auf, ich bin nicht euer Feind.
ฉันได้ เตือนเธอแล้ว
Ich hab dich gewarnt.
เธอต้องหนี
Du hättest abhauen sollen.
ไป พอได้แล้ว พ่อ หนูคิดว่าพ่อตายแล้ว แหม ฉันคิดว่าเธอตายแล้ว
Ich dachte, du wärst tot.
Ich bin froh, dass Sie es geschafft haben.
ฉันดีใจที่ เธอทำสำเร็จจนมาถึงนี่
Vergeben Sie Sophia, sie ist
ให้อภัยเธอนะ โซเฟียแค่ต้องระวังเท่านั้นน่ะ
vorsichtig.
An ihrer Stelle wäre ich genauso.
ถ้าเป็นฉันก็คงต้องทำอย่างนั้น พ่อไปเจออะไรมา
Was hast du herausgefunden?
ทรินิตี้ได้มาถึงนี่แล้ว เราต้องเตรียมตัวพร้อม
Auf dem Vormarsch. Wir müssen uns vorbereiten.
แล้วเธอล่ะ เธอเป็นเพื่อน
Sie?
ฟังนะ ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่ทำอะไร
Auf mein Wort. Dir wird nichts geschehen.
เมืองที่สูญหายต้องอยู่ใกล้แน่ๆเลย
Diese Ruinen.
ไปเถอะเราไม่มี
Die verlorene Stadt muss in der Nähe sein.
เวลาแล้ว ไปที่คลังอาวุธ
Los.
แล้วป้องกันกำแพงอย่างแน่นหนา
Uns bleibt nicht viel Zeit. Waffenlager vorbereiten.
พวกนั้นใกล้ มาถึงแล้วนะ
Sichert die Festungsmauern.
แล้วพวกคนแก่กับเด็กล่ะ
Jetzt!
มันอันตรายมากนะ
Sie sind fast hier. Und in der Überzahl.
Die Kinder und Alten sind am meisten gefährdet.
ก่อ ไฟที่ฐานนั่นแล้วส่งสัญญาณผ่าน
Geht und bringt sie in die Katakomben.
เราต้องบอกพวกเขาทุกคน
Macht die Feuer an. Das Tal muss alarmiert werden.
พ่อ ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยอะ
Unglaublich.
นั่นคือต้องจุดไฟส่งสัญญาณนะคะ
Sophia,
โซเฟียรวบรวมพวกเราแล้วเจอกันข้างบนนู่นที่หมู่บ้าน
triff mich dann oben im Dorf.
พ่อไม่ต้องไปไหนอีกนะ
Geh nicht wieder weg, Vater.
มีเรื่องที่จะต้องทำอีกเยอะ ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้
Es gibt viel zu tun.
ฉันจะทำอะไรได้บ้างล่ะ ถ้าช่วยได้
Wenn wir nur mehr Zeit hätten.
Später.
ไม่บอกนะว่าจะต้องช่วยอะไรเนาะ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บสมบัติ โอเค ปืนเนาะ แหมได้จังหวะพอดี โอเคเราไปต่อเลย ถ้าแฮร์รี่ผ่านมาต้องบอกฉันนะ แน่นอน อุ้ยยิงไม่ได้อ่ะ ยิงไม่ได้ แสดงว่าเราต้องมีระเบิดหรืออะไรพวกเนี้ย
Geht zu den Klippen und haltet die Augen auf.
ดูดิมีอะไรไหม
Sobald ihr ihre Helikopter seht, will ich es wissen.
โอเค ได้ skill มาใหม่เนาะ เจคอบกับพวกเขากำลังเตรียมตัว เราต้องปล่อยเขา ทรินิตี้
Jacob und seine Leute sind zäh.
กำลังมา
Das muss man ihnen lassen.
บางที เราอาจจะช่วยได้บ้าง
Trinity ist auf dem Weg.
จากแอลลัส
Sie könnten Hilfe gebrauchen.
ใน ภาพมันเป็นภาพแผนที่
Und dieser Atlas auf dem Wandbild.
ถ้ารูอิน่ามี จริง
Wenn er wirklich eine Karte der Ruinen ist, muss ich ihn vor Anna finden.
เรา ต้องเจอมันก่อนอัน นา ถ้าเรา พลาด ตาย เท่านั้นที่จะอภัย
Wenn ich versage, waren alle diese Tode vergebens.
ให้ ฉันจะไม่รู้สึกผิดเลย
Das will ich nicht auf dem Gewissen haben.
โอเค เรามาไปกันต่อเลยเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าปืนมีอะไรบ้าง โอเค เราได้ธนูมาใหม่เนาะ ต้องเป็นธนูพิเศษแน่ๆเลย โอเคไปต่อเลยค่ะ ไปหาของดีกว่าเนาะ เพราะว่ายัง เพราะว่าเรายังไม่ทำตามเนื้อเรื่องนะ ปีนเหนื่อยมาก ขอ ขอเดินเล่นรอบเมืองแป๊บนึง คือไปไหนดีวะ เก็บฟืน
Ich brauche mehr Holz für das Feuer.
ไปไหนดี เราต้องรอ เอ่อ เราต้องรอเฮลิคอปเตอร์ของ Trinity มาก่อนนะ จนกว่าจะมีอะไรจาก
Habe versprochen, sie zu schützen.
เจค อบบอกให้ทำเนาะ
Das habe ich getan.
นี่เป็นหมู่บ้านของเจคอบนะคะ ที่นี่มีสิ่งของที่เราหาได้อีกเยอะ แต่คีไม่เดี๋ยวคีพักเนื้อเรื่องไว้แป๊บหนึ่งเนาะ เอาไว้เราเผื่อเราจะหาอะไรเจอก่อนที่จะเริ่มต้นเนื้อเรื่อง
Soll das ganze Ding einstürzen, wenn der Wind auffrischt?
Halt einfach nur die Augen offen. Er könnte jeden Augenblick hier sein.
ต้องขออภัยด้วยเนาะ เสียงแบบอาจจะนี่นิดนึง เพราะว่า คีหลังจากเที่ยวปีใหม่มาแล้วก็ ไม่สบายนะคะ เจออะไร
Noch ein schwieriger Winter für mein Volk.
กระดาษนะคะ ของเจคอบเนาะหลังจากกว่าจะผ่านหน้า หนาวทำให้คนของ
Mittlerweile gibt es mehr Tote als Geburten.
เราตายไปเยอะมากกว่าเด็กที่เกิด
Ihre Jüngsten werden mit der Zeit immer rastloser.
มา เด็กที่เกิดมาก็โตยังไม่ทัน
Ich sehe, wie sie in den Himmel schauen,
เด็กพวกนี้เมื่อเห็นเฮลิคอปเตอร์มา
wenn ein Flugzeug über uns hinwegfliegt,
แล้วก็
voller Erstaunen und Sehnsucht.
บินผ่าน ฉันมองดูพวกเขามันทำให้ ฉันคิดถึง
Sie stehen noch immer für unsere Sache ein,
และรู้สึกว่ายังต้องปกป้องพวกเขา
aber ich spüre, dass Veränderungen nahen.
ครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นอย่างนี้เมื่อไหร่
Das Ende unserer Lebensweise steht bevor.
ยังจำไม่ได้เลย คิดว่านี่ เป็นสิ่ง
Die letzten Invasoren
ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง
sind schon fast vergessen.
พวกนั้น ต้องหาที่นี่เจอ
Aber andere werden den Weg in unser Tal finden.
พวกเราผูกพันกับที่นี่มา นานเหมือนกับ
Wir sind an das Schicksal dieses Ortes gebunden.
เป็นชะตาชีวิตเราต้องยอมรับมัน
Auf Gedeih und Verderb.
เราล่ะ เราต้องหาสกินนะจ๊ะ เผื่อเจอ เราต้องตรงไป โอเค ต้องลงไปข้างล่างนะ เดี๋ยว อยากไปฝั่งนู้นนะแต่ไปไม่ได้ โอเค ลงไปข้างล่างเนาะ โห โอเคเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแป๊บ อ๋อ เป่าไอ้นี่นะคะ ก็คือเตือนภัยนะคะว่า พวกก่อการร้ายกำลังจะมาเนาะ โอเค เราไปข้ามสะพานไปฝั่งนู้น
Sie werden wahrscheinlich aus der Luft kommen. Jacob sammelt Kämpfer oben im Dorf, um ihre Aufmerksamkeit dorthin zu lenken.
พวกมันจะผ่านทางอากาศ
Die Kinder und die, die zu alt zum Kämpfen sind.
เด็กและ คนแก่ ต้องไปที่หลบภัย แล้วเราจะตามไปเมื่อเราเสร็จธุระแล้ว
Gehe dorthin, sobald hier alles vorbereitet ist.
พวกมันมีอาวุธร้ายแรงนะ เราจะจัดการยังไง
Offenen Kampf
เราสู้ไม่ชนะนะ ถ้าเราสู้ในที่กว้าง
schnell und hart treffen und uns Verluste zufügen.
มันจะ ถล่มเราด้วยได้ง่าย แล้วเราคงเสียหายแน่ เราต้องหยุดพวกมันให้มันอ่อนแรง การต่อสู้อาจจะยาวนาน แต่เราต้องสู้นะ
Wenn wir überleben wollen.
ถ้าต้องการที่จะมีชีวิตอยู่รอด เราจะต้องสู้
Und warnen die anderen im Tal. Heute.
โอเค เราต้องขึ้นไปที่นู่นเลยนะ
Wissen Sie, dass Gefahr droht.
Ich tue, was ich kann.
คือเจคอบบอกให้จุดไฟที่ฐานนะคะ โอเค ฉันจะต้องทำ อุ้ย เราน่าเจออีกแล้ว ก็ต้องขอจบ part นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ